ใครชอบรถสปอร์ตเปิดประทุนต้องรู้จักรุ่นนี้ Mercedes-Benz อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง SLK 200 ตัวจริงเสียงจริง วันนี้ลูกค้าตัดสินใจให้ทีม เอช เอ็ม เอส ได้ดูแลลูกค้าเดินทางมาเพื่อติดตั้ง CarPlay All-in-One กล้องถอยและกล้องบันทึกหน้า ใช้จอเดิมของรถได้เลย ชุด CarPlay All-in-One ของเราออกแบบมาแบบปลั๊กตรงรุ่นไม่มีการดัดแปลงหรือตัดต่อสายไฟเดิมของรถภาพไม่ตัดแม้ขับรถอยู่ก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้ ระบบเดิมของรถยังใช้งานได้ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าศูนย์บริการได้ปกติ และลูกค้าท่านใดหากใช้มือถือระบบ iOS ยังสามารถ Mirror Link สะท้อนหน้าจอมือถือขึ้นมาจอเดิมรถลูกค้าได้ด้วยล่ะค่ะ แล้วคันนี้นะคะ ติดตั้งกล้องถอยเพิ่มเติม เมื่อเข้าเกียร์ถอยก็จะปรับโหมดอัตโนมัติให้คุณลูกค้าได้เลยค่ะ กล้องหน้าลูกค้าก็ไม่ธรรมดานะคะ เป็น MioJ สามสิบห้า มีแจ้งเตือนกล้องจับความเร็วด้วยนะคะ หน้าชัดสูงถึง สองจุดห้าเค หากลูกค้าท่านใดต้องการให้เราได้ดูแลนะคะ จะให้เราไปดูแลที่บ้านเขตกรุงเทพปริมณฑลหรือจะขับมาหาเราได้ที่เฉลิมพระเกียรติรเก้าระหว่างซอย สิบ กับซอย สิบสอง และคันถัดไปนั้นเราจะดูแลลูกค้าคนไหน รถรุ่นไหน หรืออุปกรณ์ใด โปรดติดตามตอนต่อไป